ครับพรรคพรรคพรรคเพื่อไทยได้ติดต่อมาร่วมรับตั้งรัฐบาลยังครับคุยยัง
ยังครับยังก็ทราบจากทางข่าวนะครับว่าจะมีการเชิญ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังยังไม่มีนะครับนะครับแต่คาดว่าคงเท่าที่ฟังจากข่าวดูก็คงน่าจะมีการติดต่อมาอีกไม่นานใช่ไหมครับผมไม่ทราบเหมือนกัน
คิดว่าจะมีเร็วๆนี้ไหมครับจากวันนี้
<laughs> ยังไม่ทราบ ครับ
ครับผม
ในเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีอะค่ะ ที่ที่ติด
อย่างนี้นะผมว่ามันไอ้ข่าวที่ปล่อยกันเนี่ยมันมั่วกันไปหมด จนถึงเวลานี้ยังไม่มีการ ต่อรอง เรื่องของ เก้าอี้หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือแม้กระทั่งข่าวลือที่ออกมาว่า จะต้องเอาคนนั้นออกคนนั้นไม่เข้าหรืออะไรเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะครับ การตัดสินใจของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะอยู่บนหลักการที่เราได้ประกาศไปแล้วจริงๆก็ได้สื่อสารไปแล้วต่อสาธารณะด้วยนะฮะว่า ต้องไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็คือต้องไม่มีก้าวไกล หลังจากนั้นเราก็พร้อมพูดคุยครับ ทั้งหมดเนี่ย การตัดสินใจว่าร่วมหรือไม่ร่วม อยู่บนหลักการทั้งนั้นครับเราไม่แคร์เรื่องของ ตำแหน่งเรื่องของกระทรวงเนี่ยไม่มีปัญหาทั้งสิ้นฮะแม้กระทั่งจะไปเป็นฝ่ายค้านเราก็พร้อมครับครับ
คิดว่าคิดว่าถ้าร่วมรัฐบาลควรจะได้กี่เก้าอี้ครับได้คิดไว้ครับประเมินไว้ไหม
ไม่คิดอะไรเลยครับ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในใจเลยว่าจะต้องได้เท่าไหร่ยังไงคิดก่อนว่า หากมีการประสานมาหากมีการพูดคุยเนี่ยการร่วมไม่ร่วมมันก็ต้องอยู่บนอยู่บนหลักการเราก็ต้อง รัฐรัฐบาลต้องมีความชัดเจนนะครับเช่นในเรื่องของมหนึ่งร้อยสิบสองว่าจะไม่ผลักดันต่อ แล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องอื่นๆอีกนะครับว่าเรื่องการทำงานร่วมกันในอนาคตนโยบายอะไรที่จะต้องเร่งดำเนินการเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะก็ทุกคนก็ต้องคิดถึงคิดถึงประเทศเป็นหลักอะ แล้ว เรา มีแค่สามสิบหกคนนะ เพราะฉะนั้นคงไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปก่อนหน้านี้ก็ทราบดีแล้วเราไม่อยู่สถานะที่จะไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย เอ่อรวมไปถึงว่าถ้าในที่สุดมันมีการพูดคุยกันแล้วก็เชิญไปร่วมรัฐบาลหรือขอโหวตให้นายกเนี่ยทั้งหมดเงื่อนไขอยู่บนหลักการทั้งหมดครับไม่มีเรื่องของการเจรจาต่อรองตำแหน่งนะฮะหรือว่า มาลงรายละเอียดในเรื่องของบุคคลแน่นอน ว่าจะต้องเป็นคนนั้นไม่เป็นคนนี้ตามข่าวลือที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ
จะโหวตให้ก่อนไหมครับแล้วค่อยไปคุยกันทีหลังเพราะว่าเพื่อไทยเขาเสนอแนวทางแบบนั้นว่าให้โหวตนายกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ๋อมันมันมันอย่างนี้นะครับมันมันต่างกันก็คือว่าการโหวตหรือไม่โหวตเนี่ยนะฮะมันก็ต้องดู เงื่อนไขและผลของการพูดคุยก่อนนะครับ สำหรับเราเนี่ย ถ้าจะให้เราก็พร้อมให้ได้หมดนะ แล้วก็ไม่ได้ติดใจเรื่องของกระทรวงเรื่องของอย่างที่ผมบอกหรือรายละเอียดเรื่องของบุคคล แต่มันต้องหลักการมันต้องชัดเจนก่อนต้องคุยกันก่อน แล้วก็ยืนยันในหลักการให้ชัดเจนก่อนนะครับถึงวันนั้นเนี่ย ผมว่าเสียงรวมไทยสร้างชาติไม่ไม่มันมันทั้งยากแล้วก็ง่ายอ่ะ สำหรับ บางพรรคเนี่ยกว่าจะตกลงตกผลึกสรุปได้ต้องลงรายละเอียดถึงขั้นว่า กระทรวงไหนเป็นใครของเราไม่มีเรื่องนั้นครับแต่ว่าหลักการสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ
ก็คือถ้าคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งเรายังติดใจเรื่องอะไร
ก็ต้องมาคุยกันครับ ผมว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมของคนนะว่า ตกลงแล้วเนี่ยยังยืนยันชัดเจนไหมว่า จะไม่ผลักดันในเรื่องของม หนึ่งหนึ่งสอง แล้วมันก็อาจจะมีมากกว่านั้นอีกว่าภารกิจแรกที่จะต้องร่วมกันทำนะครับมาตรฐานของ รัฐบาลเนี่ยเช่นเรื่องของความโปร่งใสจะเป็นยังไง เป็นต้นนะฮะเราก็ต้องมีการวางกฎกติกาไว้ล่วงหน้าก่อนนะฮะก่อนที่จะ คบกันมันก็ต้องคุยกันก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
จะตัดสินใจได้เมื่อไหร่ครับคือก่อนวันโหวตเลยครับ เป็นวินาทีสุดท้ายไหม
เราไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยนะครับ ถ้ามีการพูดคุยเราก็จะรู้ ครับ
คือวันนี้จะมีการคุยเรื่องของการทิศทางโหวตเลือกนายกด้วยในช่วงบ่ายหรือว่ายังไงครับ
เอ่อก็จริงๆคุยกันตามปกตินะ ผมว่าคงในในพรรคเองเอ่อเราก็คุยกันคุยภายในตลอดเอ่อเราก็พยายามสื่อสารให้สส ทีมงานในพรรคทุกคนเข้าใจถึงสถานการณ์นะครับแล้วก็เงื่อนไขอะไรที่เราจะต้อง ต้องเอ่อตัดสินใจนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่สำคัญ การตัดสินใจของเราก็จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของประเทศนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยก็คงจะต้องมีการปรึกษาหารือกันในพรรคให้เคลียร์ก่อนนะฮะ แต่ก็พูดคุยกันตลอดอยู่แล้วผมเนี่ย โดยเฉพาะผมพูดคุยกับลูกพรรคแทบจะทุกวันเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลผมเห็นที่ผ่านมามีข่าวลือเรื่องความแตกแยกในพรรคหรืออะไรเนี่ย ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองอ่ะมันก็มีปัญหานะครับ แต่สำหรับรวมไทยสร้างชาติทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย ผมคิดว่าทุกคนมีอุดมการณ์เดียวกันพร้อมที่จะไม่ว่าจะตัดสินใจไปไปทางไหนผมได้รับคำยืนยันจากสมาชิกพรรคทุกคนว่าจะไปพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปกังวลครับไม่ต้องไปกังวล
ถ้าเพื่อไทยติดต่อมาก็พร้อมพูดคุยไม่ปิดประตูหรือมีการตั้งแง่หรือ
คงต้องคุยครับต้องคุยครับคราวที่แล้วเชิญไปเราก็ไป นะฮะ เป็นพรรคการเมือง มาจากการเลือกตั้งด้วยกันมันก็คุยกันได้นะครับแต่คุยกันบนหลักการนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
อันนี้ไมค์ของใคร อ่าเดี๋ยวของอยู่เลย